สวัสดีค่ะ แฮมมี่ ธาริกา ฉัตรกมลธรรม ผู้เข้าประกวดหมายเลข 22 Miss Mimosa Queen Thailand 2020 จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีวิทยาลัยนานาชาติ และปริญญาโทคณะบริหารธุรกิจ เศรษฐศาสตร์ และการสื่อสาร ตอนนี้นะคะ แฮมก็ประกอบธุรกิจส่วนตัวกับที่บ้านอยู่นะคะ นั่นคือแฮมทำร้านวัสดุก่อสร้างค่ะ เป็นร้านของคุณพ่อและคุณแม่นะคะ แฮมเลยเลือกที่จะเรียนในด้านคณะบริหารธุรกิจค่ะ เพื่อที่จะมาต่อยอดช่วยเหลือธุรกิจที่บ้านค่ะ หากจะกล่าวถึงพลังศรัทธาที่แฮมศรัทธามากที่สุดนะคะ นั่นก็คือแฮมศรัทธาในการเอาชนะใจตัวเองค่ะ แฮมเลือกที่จะมาประกวดนางงามในครั้งนี้นะคะ เพื่อเติมเต็มความฝันของตัวเองค่ะ แฮมมีเป้าหมายอย่างชัดเจนนะคะ นั่นก็คือแฮมเลือกที่จะศึกษาต่อในระดับปริญญาโท และแฮมมีเป้าหมายที่ชัดเจนที่สุด นั่นก็คือแฮมอยากเป็นด็อกเตอร์ค่ะ เพื่อที่จะจบการศึกษาในระดับปริญญาเอก แต่ในระหว่างทางนะคะ ที่แฮมค้นพบตัวเองค่ะ แฮมต้องการที่จะมาเติมเต็มความฝันของตัวเอง นั่นก็คือการประกวดนางงามค่ะ แฮมเลยขออนุญาตทางบ้านเพื่อมาประกวดนางงามในครั้งนี้ แฮมเชื่อมั่นและตั้งใจทำ แฮมต้องการเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เดินออกมาจากความกลัว และศรัทธาต่อสิ่งที่ตัวเองตั้งใจทำ Believe it ช่วยส่งกำลังใจให้แฮมมี่ ธาริกา ฉัตรกมลธรรม ผู้เข้าประกวด Miss Mimosa Queen Thailand 2020 หมายเลข 22 ในปีนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือสิ่งที่ฉันจะเป็น ตำแหน่งแห่งดาว